กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับกับเกม MU Archangel ห่างหายกับไปนานกับการศึกชิงปราสาทนะครับ ก็น่าจะหายไปตกถึง 3-4 อาทิตย์สำหรับคลิปศึกชิงปราสาทวันนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่า World Boss ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ World Boss ดิสนามประลองธรรมดาหรือ World Server จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันดับที่จบผมอยู่ที่ 55 คะแนนศึก 5,000 กว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ไม่ใช่ให้คะแนนศึกอยู่ที่ 9,050 ก็อัตราชนะอยู่มา 53% ก็ครึ่งๆ ก็ถามว่าสบายสบายไหมไม่ค่อยสบายนะ ก็ค่อนข้างตึงตึงเลยอ่ะ ยิ่งช่วงท้ายๆนี่โอ้โหเลือดตาแทบกับเด่น ถ้าใครติดตามอยู่นี้จะรู้มากผมอยากให้ดูกันนะไอ้ตัว World Server เนี่ยหรือประลอง PVP เนี่ย มันอยู่เลยอะคือตีประลอง 10 ครั้ง เห็นกันจะๆเลยแพ้ชนะหลักๆที่จะแพ้มากๆคือเอล เจอเอลพลังพอๆกันสูสีบางทีเจอพลังน้อยกว่านี่ผมยังแพ้เลยนะ ตอนนี้ประลองหรือศึกชิงปราสาทก็กิวผมร่วงมาเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่า คนหายไปหมดแล้ว ดูได้เลยตอนนี้มีกิวผมอยู่กิวเดียวที่มีคนเข้ามา ผมมี4มีตีกันอยู่2กิวเอาละมันละทีเนี้ย หัดเล่นนี่ไม่นับเหลือ3 3 ต่อ 3หัดเล่นนี่กิวของกิวตัวเด็กเพื่อน เหลือ 3-3 มิวคนหายหมดมันร่วงอ่ะมันร่วงน่าจะอยู่มา ไกลอยู่นะกิวผมน่าจะร่วงมา ตอนแรกมันอยู่ที่4มันเจอแต่พวกตึงๆแล้วคนมันหายหมดอะร่วงมาจนแบบโอ้โหไม่มีคนแล้วอะ เพราะมันจะได้บ้านไม่ได้บ้านมาอยู่ 2-3 อาทิตย์แต่มันแพ้อยู่มาคะแนนกิวน่าจะ ร่วงเพราะคนมันน้อยสู้เขาไม่ได้ ก็ตามสภาพโอเค อาจจะตัดมาเป็นให้เห็นเป็นช่วงๆแล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรอ่ะคนมันแบบ เหมือนแบบ สู้เดียวๆเลย3 ต่อ 3เนี่ยเขาก็มี3กิวนี้ไม่มีกิวนี้ไม่มีกิวล้าง ถ้าเป็นกิวล้างนะ สุดยอด อุตส่าห์หายไปนานเพราะกลับมากะเจอคนตีด้วยซะหน่อยไม่มีเลย ทีวันไม่อัดคลิปแล้วแม่งเอ้ย แพ้อย่างเดียว มันตกไงอันดับมันตกจนมันร่วงมา ก็ตามสภาพ คนในกิวเรามันน้อยอ่ะบอกก่อนเลย น้อยจัดนะณปัจจุบันตอนเนี้ยเหลือน้อยมาก แทบร้องอะสู้คิวใหญ่ๆเขาไม่ไหวหรอก แต่มันก็มีนะมีกิวอื่นที่จะชวนไปอยู่ กิวเขาอะแต่ ผมก็ถ้าไปอะมันลำบากคือเรามีตัวเด็กไงเรามีเอลเด็ก เอาไว้ดึงของต้องออกเข้าแล้วบอกเขาอีกวุ่นวาย ก็เล่นไม่ซีเรียสมากตามสบายๆพลังเราก็ไล่เพราะว่ามันมีประลอง World Server อยู่แล้วมันประลองเดี่ยว อันนี้ก็อันดับมันตกอะไรมันร่วงก็ปล่อยมัน หรือว่าเล่นสนุกสนุกดูได้เลยไม่มีคนจริงๆนะเนี่ย มีอยู่6คนเบ็ดเสร็จรวมแล้วอะวอวันเนี้ย6คน มาเราได้กันเดี๋ยวผมออกไปอยู่นอก เล่นสบายๆวันเนี้ย ไม่รู้เขาจะไปตีประตูเข้ามาเปล่า ถ้าเขาไม่ตีเข้ามานี่ก็เรียบร้อยออกไปดีกว่า ทำท่าไม่มา ไม่แตกสักทีรูปปั้น นี่ ยืนตีอยู่คนเดียว ที่เหลือตัวเด็กเขาแน่เลย เราตายดิ ไม่สนุกเลยอย่างนี้ มีตีปีกเอลนี่ก็ได้ปะมีกาเลตที่ตัวอยู่30,000ว่าแรกว่าจะเก็บเอาไว้เซตสมบัติ เอาไว้เซตสมบัติจะได้อัพทีเดียว เก็บไว้ให้เซตสมบัติก็ เซ็งว่ะเจออย่างนี้ เจออย่างนี้แล้วเซ็งเลย นู่นไว้เจอกันนั้นจบเลยแล้วกันน่าจะไม่มีอะไรแล้ว ใกล้ๆจบก็เจอกัน โอเคก็ใกล้จบแล้วตอนแรกคิดว่าจะไม่มีคนนะคิวเขาอยู่ดีๆประมาณ2 อาทิตย์สุดท้าย เขาโดดมาอย่างไงไม่รู้ประมาณ 3-4 คนมาแบบพรึบเลยเมื่อกี้นะอัดคลิปไม่ทัน อัดยังวะเนี่ยโอเคบันทึกแล้ว เหลือผมอยู่คนเดียวเนี่ย มาไงไม่รู้อยู่ดีแม่งมาออกมาเฉย อยู่มาตอนแรกเป็น10 นาทีตั้งแต่ที่เห็นนะเพื่อนๆเห็นนะไม่มีคนเลยนะมีเขาเดินอยู่คนเดียวแล้วอยู่ดีโผล่มาไง 3-4 คน มันก็เลย มาก็มา เนี่ย ยืนเขาอยู่อย่างเงี้ยอยู่ดีออกมาหมดเลย เขาไม่ออกไปตีอ่ะถ้าเขาออกมาตีนี่น่าจะสนุกอยู่น่าได้เล่นอยู่อย่างเมื่อกี้เนี้ยเขาโผล่ออกมา เดินออกมาเฉยได้ 3-4 คน ก็ได้เล่นอยู่อ่ะ อยู่ดีก็ไม่ออกมาก็เมื่อกี้ผมลองคิดแล้วเดี๋ยวตี ปีกให้เอลน้อยแล้วก็เดี๋ยวไป ซื้อรูน สักนิดหน่อย เดี๋ยวคลิปมันยังไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรจริงๆอ่ะ เขาไม่ออกมาเขาไม่ยอมออกอ่ะถ้าออกมาก็ยังพอได้เล่นมั่ง เป็นอะไร คนก็พอๆกันทั้ง 3-4 คนเมื่อกี้เนี่ยเขาออกมาได้เล่นเลยแหละ แต่อัดคลิปไม่ทัน แล้วผมปิดกล้องไปเลยอะเพราะมันตั้งเกือบ10 นาทีอะไม่รู้จะทำอะไรมันไม่มีอะไรอะเปลืองเมม ผมก็เลยปล่อยเลย แล้วอยู่ดีออกมาเฉย แล้วพอออกมาพอเปิดกล้องให้ออกไม่ออก ก็ตามสบายเลยญาติโยมถ้าอย่างนี้มาแล้ว ตายตายตายวิสุดท้าย ออกมาแบบไม่เดินตั้งตัวเลยออกมาเดินเล่นๆอยู่โดนตบใจเลย โดนตบใจเลยก็ไม่ต้องออกมาแล้วเพื่อนอยู่ข้างนอกทั้ง 2-3 คน น่าจะจบแล้วแหละวันนี้ เนี่ยมีคนอยู่แค่เนี้ย โอเคโอ้ยได้หินได้อะไรอยู่ โอเค เดี๋ยวขอคุยกับ คนในกิวก่อน โอเค คุยกับเพื่อนเรียบร้อยแล้วผมเอาแค่หิน ปลุกปีกเม็ดนึงแล้วก็ขนนกที่เหลือให้เพื่อนไปแล้วก็เดี๋ยวผมกดหินปลุกอีกสัก 2-3 ก้อน โอเคตกลงเรียบร้อยหินปลุกผมกดคนเดียว น่าจะอีกหมื่นกาเล็ตเลยหินปลุกก็เดี๋ยว ตีปีกก่อน ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วหินปลุก ตีปีกแล้วก็ เอาขนนกมาด้วย1ก้อน เอาออกมา เอาออกมาเอาออกมา ถึงก็เซ็งหน่อยเซล ไม่ได้เซลเซ็งเรื่องวอลคิว ถ้าเขาออกมาได้เล่นอยู่ ว่าเขาออกมาตอนท้ายมันก็สนุกอะ แต่เขาไม่ยอมออกก็ปล่อยเขาไปไม่ออกก็ไม่ออก มาตีปีกให้เอวน้อยกันต่อดีกว่าจ้า ว่าเอวน้อยต้องการปีก ใส่ไป2ชิ้น เอวปีกเอวมา อย่าแตกก็เป็นพอ อย่าแตกก็เป็นพอ ไนท์ ตีติดแต่เป็นไนท์เก็บ เกล็บเข้ากรุ เกล็บเข้ากรุสุดท้ายมาซื้อโลนร้านค้าเดี๋ยวตอนนี้พลัง36ล้าน3เอ้ย36,660,000โอเค โอเครูนตลอด ซื้อสองอันเพราะเดี๋ยวต้องไปกด อันนั้นอีก10,000แทนที่ว่าตอนแรกว่าจะเอารูนเนี่ยเอาไว้ที่หลังเพราะว่าผมจะแยก คลิป จะปลุกพลังให้ไม่ใช่จะสุ่มเซตสมบัติให้ครบก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมา ซื้อรูนอัพทีเดียวไงผมดองของไอ้ที่อัพมาก็เยอะเยอะอยู่เยอะเลยอะ ดูดิบานอะจนคลังเต็มอะจนวันนี้มันขึ้นเตือนว่าคลังเต็มผมเลยต้องซื้อม่วงมา2 เม็ด เพื่อมาอัพ ว่ารูนผมไม่ได้อัพเลยนะยอมรับเลยว่าไม่ได้อัพเลย โอเค ตัน เหลือกาเลตติดตัวไว้หน่อยนึง ก็ประมาณนี้แล้วกันก็ได้เพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยถ้าผมพูดและผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ